แน่แน่ ผิดกันแล้ว แค่ปูสาดก็ผิดกันแล้ว สวัสดีครับอ้าย
ผมมาตั้งแต่เช้า เมียมาจัดการบอกไม่ได้ต้องเปลี่ยน
เอ้า เอ้า แค่ปูสาดก็สิผิดกันแล้ว ผัวกับเมียก็ได้ เบิ่งทีล่ะ
เมียต้องเป็นใหญ่
เมียต้องเป็นใหญ่ ทั้งที่เราตัวใหญ่กว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อหนึ่งครับผม
ชื่อหนึ่งเนาะ อันเป็นหยังคือย่อมเขาแท้ตัวน้อยๆ นั่น เป็นหยัง
หือ เขาไง
เฮ้ย คือบ่ได้ใจผมแท้นอ
เอา พระเอกผมเอาลงมาเพิ่มนะ
เออ อ๋อ มันเป็นหลุมใช่ไหม ถูกความเพิ่นว่าและล่ะ ต้องมาปูหม่องนี่
หันมันหลุบจ้ะ
แม่น
อุตส่าห์มาแต่มื้อเช้าบ่ได้ที่
โอ้ <laughs> เอ กูจีหน้าไล่มื้อนี้แค่ปูสาดนี่ก็สะผิดกันแล้วผัวกับเมีย เป็นจังใดนอ <laughs> หม่องนั้นมันหลุบ เออ มันหลุบ โอ้ โชว์หลังเสื้ออีกต่างหาก ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด สาวน้อยเพชรบ้านแพง บุ้ย ของแท้ ของแท้ <laughs> เป็นคนที่ไหนทำไมพูดไทย
ผมเป็นคนอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ เป็นกรุงเทพ แล้วมา
มาเป็นเขยอยู่คำโพนทอง
อ๋อ มา
แฟนผม
มาเป็นเขย คิดว่ามากับผ้าป่า
อ๋อ ไม่ครับผม
อ๋อ มาเป็นเขยเนาะ แล้วทำไมกรุงเทพทำไมได้ฟ้อนได้งามขนาดนี้ <laughs> แสดงว่ามันต้องอยู่ในสายเลือดเด้ เดี๋ยวนี้
พ่อคนยโส
พ่อคนยโสใช่ไหม
แม่คนโคราช
อ๋อ ก็
ผมอยู่แถวตะวันแดงคลองตัน
แต่ว่าแสดงว่าโตที่นู่นก็เลยพูดไทย
ครับผม
อ๋อ
แต่ก็ไม่ลืมวัฒนธรรมอีสานทุกอย่าง
แต่ว่าพูดอีสาน อีสานก็
ลาบก้อยซอยจุ๊อะไรกินทานได้หมดครับผม
อ๋อ ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนกรุงเทพเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นตาฮักหลาย อ้ายซ้ายก็ได้
ผมชอบครับผม ผมชอบอีสาน
ชอบใช่ไหม แล้วก็
ชอบสาว คนอีสาน ชอบวัฒนธรรมอีสานทุกอย่าง
แล้วชอบสาวน้อยยังไง ทำไมถึงได้สั่งเสื้อมาใส่
สาวน้อยก็คือชอบศิลปิน ดูแล้วนิสัยโอเคใช้ได้ แล้วก็ศิลปินมีคุณภาพทุกอย่าง
ครับ ก็ตั้งแต่เจนเก่ามาถึงเจนใหม่นี่
ครับ แล้วก็ชอบเจ้าของวงด้วย มีแบบชอบแบบเขาชอบสนับสนุนบุคลากรของเขาเนี่ย ให้ดันขึ้นสูงสูงสูง
ครับ
เป็นศิลปินที่ดี
คือบอสเป็นคนใจกว้างอยู่แล้วครับ
คุณโจ
มองการไกล
ชอบมาก
ครับ เป็นคนมองการไกลเนาะ
ครับ ชอบเจ้าของวงนี่แหละ แน่นอน
ชอบเจ้าของวงก็เลยส่งมาถึงกับสมาชิกในวงด้วย ก็เลยชอบไปหมดเลย
ใช่ครับ ชอบ
นี่สั่งมาใช่ไหมนี่ หรือไปก๊อปมา สั่งมา
ของแท้
ดูทุกคืน
ไลฟ์สดมีโอนเงินในยมมันมี
โอ้โห ดูจนจ่อยเลย ดูจนจ่อย ดูจนอ้วน
บางทีเข้าไปซื้อไลฟ์สด ดูวันเดียวก็มีบางที5 ทุ่มเลิกงานมาปุ๊บดูสี่ห้าเพลงสบายใจ
ก็สบายใจแต่ก็ได้อุดหนุน
ใช่ครับผม
นี่คือ
ส่งเสริมวงไปด้วยครับ
คือ FC พันธุ์แท้คือ FC ของแท้ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ
ใช่ครับผม
บางคนก็จะซื้อทิ้งไว้
ตั้งแต่คุณพ่อสงกรานต์คุณแม่สุภาพ
ครับ สุดยอดนะครับ นี่เป็น
ภรรยา
ภรรยานะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่เป็ดค่ะ
ชื่อพี่เป็ด เป็นคนอยู่กับบ้าน
คนบ้านเฮาค่ะ
คนบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
เอ๊ะ คนหนึ่งเว้าอีสาน คนหนึ่งเว้าไทย สะพอได้ผิดกันดอก <laughs> ว่าแม่นบอกให้มาปูหม่องนี่แล้วเพิ่นบ่เข้าใจไปปูหม่องนู่นบ่ <laughs> ผมเห็นแต่ดึงสาดมาไว้ เอ๊ะ เออ ต้องย้ายที่ ต้องย้ายที่
เหมือนกัน บางที FC ที่อื่นมาโต้ว่าสาวน้อย ผมโต้คืนเลย
<laughs> นี่ถือว่าเป็นรถถังประจำวงด้วยใช่ไหมนี่
โต้เลย บางทีไลฟ์สด บางทีพูดมาไม่ดี ผมก็โต้กลับ
อ๋อ นี่แสดงว่าเป็นรถถังประจำวง
โต้กลับเหมือนกัน
ชนอย่างเดียว <laughs> วันนี้ถามหน่อยว่าจะถึงกี่ทุ่ม
ผมเช้าเลยครับแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ
เช้า อ้าว
101 กลับ
โอ้ จะกลับพรุ่งนี้ใช่ไหม
ผมมีทำงานวันจันทร์ครับผม
โอ้ย เบิ่งติล่ะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วกะขึ้นเครื่องกลับเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ไปวัดบึงทองหลางอะไรผมไปหมอชิต ไปหมด
เดี๋ยวปลายเดือน เดี๋ยวปลายเดือนเนาะ สิ้นประมาณปลายเดือนก็จะอยู่ไปทางภาคกลางเยอะเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่หนึ่ง
ครับ สวัสดี
ขอบคุณมาก โอ้ย สุดยอดเลย โตใหญ่ แต่ว่าใจนี่ต้องแพ้เมียได้นี่ แพ้เมียได้นี่ เห็นแต่ดึงสาดมาเพิ่นว่าอีหยังก็เมื่อกี้นี่ ต้อง
อ๋อ ทำไมมาปูตรงนู้น มันหลุบ มันหลุบ
เออ มันหลุบ มันหลุบ <laughs> ไม่ถูกใจเมีย <laughs> แค่ปูสาดก็สิผิดกันละพี่น้องเอ้ย สาวน้อย FC ของแท้จากกรุงเทพนะครับ ขอบคุณพี่ครับ เดี๋ยวไปดูทางหน้า โอ้ย เพิ่นกะ
ตอนแรกเราอยู่
เลือกทำเลผิดนะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยเมื่อกี้พี่หนึ่งก็ได้ เอื้อยเราบอกให้เอามาโน่นๆ พี่หนึ่งเราเอามาหม่องลุบๆ นี่ เราเอาออกก็บ่ทันมีผู้ใดมาปูได้ล่ะนี่นะครับ หม่องนี่ยังว่างอยู่นะครับ นี่ ยังว่างอยู่นะครับ โอ้ พี่น้องก็กำลังมา อุ้ย หวัดดีครับแม่ หวัดดีครับ ได้ระบอที่ ปูระบอสาดนะ
บ่ได้เอามา
บ่ มาเฮ็ดหยังล่ะนี่ คือมีแต่แนวกิน <laughs> มาซื้อมาเบิ่งลาดเลาไว้ก่อน <laughs> โอ้ มาเบิ่งลาดเลาไว้ก่อนนะครับ มาซานี่บ่มีหม่องนั่งเด้ มีแต่หม่องยืนเด้ หม่องใดก็ได้ คันมาซานี่ หวัดดีครับแม่ โอ้ มาแต่ไสกันนี่
บ้านค้อ
บ้านค้อ
บ้านน้องลิงมา บัวขาวพุ้นล่ะ
อ๋อ บัวขาวคือกันเนาะ แต่ก็บ่ไกลเนาะ
บ่ค่ะ
อีกอย่างทางก็ดีเนาะ เป็นทาง
แม่นครับ
ทางมา อ๋อ มาทางพี้บ่
ค่ะ มาทางสามขา
อ๋อ มาทางสามขา
นี่ค่ะ
อ๋อ ครับ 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 มาจักมื้อแล้ว เห็นมีงานหลายมื้อ มาจักมื้อแล้วนี่
เขาก็มามื้อเดียวนี่
เพิ่งมามื้อนี้ มามื้อสาวน้อยมา
แม่น
ป๊าด ตั้งใจมาเลย แน่ๆ มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งอีก ติด ติด
มาแต่เช้า เลยได้ถ่ายรูป เลยได้ถ่ายรูปนำมันพ่อใหญ่กรรชัย
โอ้ เพิ่นมาฮอดก่อนหมู่ครับ เพิ่นมาฮอดก่อนหมู่
กับพ่อใหญ่แหลม
ครับ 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 ครับ
บาดนี้ก็เลยปูสาดไว้ ฝนเลยตก ห้ามเลยไปแต่เว็น ย่านบ่เห็นสาด
ตก ตกก็ตกคราวเดียวเนาะ ตกก็ตกคราวเดียว พอได้อัน คือมาฮอดไวแท้ เห็นว่าไปงานกับพ่ออยู่ ครับ อันติดตามน้องอุ๋งอิ๋งทางไหน
ทางยูทูบ
ทางยูทูบ ทางเพจเลยเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ มื้อแลงนี่สอดแจ้งอยู่บ่ สอดเนาะ <laughs> เอา บ้านเฮาอบอุ่นเป็นตาฮักขนาดเลย บัตรก็บ่เก็บนะครับ ติดแต่ดอกไม้เนาะ ฝนคือสิบ่ตกดอกเอ้ย ฝนบ่ตกดอกนะครับ นี่ ฝนบ่ตก อันรถนั่น รถไลฟ์สด รถไลฟ์สด อุ๋งอิ๋งไปงานกับพ่อโจ คือสิฮอดค่ำๆ พุ้นละ ครับ ครับ แม่นครับ เอา หวัดดีครับเอื้อย เป็นจังใดคือได้พากันมาทั้งลูกทั้งเต้า
มาจากบ้านคุย บ้านเกิดอยู่นี่ล่ะ
โอ้
ทองนี่จ้ะ
ครับ เราไปอยู่ทางไหนบัดนี้
ไปอยู่บ้านคุยพุ้นจ้ะ
จักโล ห่างจากนี่จักโล
10 โลนี่ล่ะ
10 โลบ่ไกล โอ้ พาลูกพาเต้ามานำ
ตั้งแต่มื้อแรกพุ้นล่ะ บ่ทันได้เมีย
<laughs> มันเป็นบุญ บุญ โอ้ มาแต่บุญบ้านมื้อแรกพุ้นน่ะ บ่ทันได้เมือ
11
โอ้ มื้อแลงก็สิท่าเบิ่ง
ท่าเบิ่งจนแจ้ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ
สอดแจ้ง เอาหมอน เอาหมอนมาให้ลูกนำเด้อ
จนสอดแจ้งปู
สอดแจ้งคือกันเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็
พาหลานขึ้นเมียบ้าน
สาวน้อยเพชรบ้าน เอาหลานบ่นี่ คิดว่าลูก โอ้ หลานเนาะ เอา สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สอดแจ้งคือกันเนาะมื้อนี้เนาะ เต้ยลาแล้วพุ้นละ จังหนีจากกันมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับเอื้อย จ้า โอ้
เบิ่งแต่ในยูทูบมาละ
เบิ่งแต่ในยูทูบเนาะ ครับ เบิ่งช่องสาวน้ำยืนแหน่เด้อ เบิ่งช่อง
เพราะว่าเพิ่นได้เคยให้ตัวดีตัวอันนั้น
<laughs> อันจังซี่ เอา 715 เด้อ 715 กับ 75 เด้อ อันนี้ผมให้เด้ เออ แล้วแต่โชค แล้วแต่ดวงเด้อ
จ้า เวลามื้อโชคมื้ออื่น
มา มาลูก ได้ที่หรือยังลูก นี่ตรงนี้ว่าง แต่มันหลุบหน่อยนะ มันหลุบหน่อยนะ หลุบก็เป็นอย่างดอก เวทีสูงอยู่ ครับ สวัสดีครับแม่ มาแต่ไส ฮะ เจนแลน บ้านเจนแลนจักโล
โอ้ย อยู่ที่มากับ 10 โล
โอ้ 10 โล มากับหลานบ่นี่ อ๋อ แสดง ผู้ใดมาส่งล่ะ
บ่มีแล้ว ก็มาแต่ยายกับหลาน
เอามาจังใด
เอาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
คือมาตะเวนใส่เขา
10 กิโล
โอ้ย มึงจะมาปวดแท้
<laughs> ปวด
เอากูกับปวดเนาะ กูก็ได้
เอ้ย ปวด ปวด
เออ ฮะ
เอาหาหม่องปูลูก กะพู้นแล้วเนาะ เอามอเตอร์ไซค์มากะเซาจังเมือเนาะ
แม่นก็ว่า
เนาะ มันเดึกก็บอก
กลางคืนก็ย้าน
เออ เอา ขอบคุณหลายๆ มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยนะครับ
จ้า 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 เออ ติดตามตลอด
คุณพ่อเราก็อยากเบิ่งอุ๋งอิ๋งพุ้นน่ะนะครับ ติดตามทุกช่อง ทุกเฟซ ทุกช่องทางเอาโลดนะครับ นี่ โอ้ ใส่หลายทางใดอีกนะครับ ทางนั้นพ่อยุทธกำลังคุยกำลังถามอยู่นะครับ ทั้งพี่ นี่ก็กำลังปูคือกัน กำลังปูคือกันนี่ อัน เห็นอยู่ดอก เวทีมันยื่นออกมาอยู่ครับ แต่ว่าตรงนี้มันอาจสิตรงลำโพงแน่ <laughs> เอา ครับ หรือสิปูให้รถทับไปก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง
มีเก้า
ปาด จักผืนนี่ เก้าผืน มาเบิดหมู่บ้านบ่ลูก หรือจังได <laughs> อาย <laughs> ยังอายคน <laughs> เก้าผืน โอ้ย ครอบครัวใหญ่ เบิ่งติล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพิ่นว่าเก้าผืน โอ้ นี่ มีป้ายพร้อม เสี่ยดอน เสี่ยดอน โอ้ อันนี้ก็เสี่ยดอนนี่ เก้าผืนของเพิ่นนี่ ห้ามย้าย เพิ่นมาปูไว้ ฝนพรมลงมาหน่อยหนึ่ง น้ำมนต์จากเทวดานะครับ กะตกมาพอได้บ่ให้มัน มื้อแลงนี้บ่ให้มันฝุ่นหลายน่ะนะ โอ้ เอา รอมวลนะครับ ทีมงานติดตั้งก็ยังรอรถนะครับ ยังรอรถขนอุปกรณ์ ขนนั่งร้านมาอยู่นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ติดตั้ง 2 ชั่วโมงแล้วเบิดนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ พามาเบิ่งสาดหน้าเวที เอา คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆ พามาพูดคุยกับพี่น้องหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวค่ำๆ นี้เฮาจั่งกลับมาพ้อกันอีกเนาะ สวัสดีครับ